อ้าวสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชนี่มาอยู่สวนอาหารเลยนี่เจ้าของก็มานะนี่ ข้างหลังนี่โอ้โหหมายเลขยี่สิบเอ็ดลพบุรีไม่ใช่ลพบุรีสระบุรีลมสักอ่าอยากรู้ว่าแปลงนี้จะเป็นยังไงเขาขายอะไรอ่าเดี๋ยวตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาแต่คุ้มนะแปลงนี้คุ้มได้พื้นที่แบบเต็มๆเลยอ่ะตามมาเลยครับ โอ้ยรถเยอะเลยนี่นะมามาหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับไปไปหาผู้ขายกันแล้วกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณอ้อยค่ะ
คุณอ้อย
ค่ะ
คุณอ้อยนี่เราอยู่อะไรเนี่ยไทรงามอะไรเนี่ยครับ
อยู่ครัวครัวไทรงามค่ะ
ครัวไทรงาม
ค่ะ
อ๋อหมดนี่เลยใช่ไหมที่คุณอ้อยที่เราจะมาดูกัน
ใช่ค่ะ หมดหมดเลยค่ะ
อ่า มันอยู่ที่ไหนกันครับเนี่ยครับ
อยู่ตรงก่อนถึงสี่แยกม่วงค่อมค่ะ อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีค่ะ
สี่แยกม่วงค่อมอำเภอชัยบาดาลลพบุรี
ค่ะ
พื้นที่นี้มันเท่าไหร่นะหกไร่เท่าไหร่นะ
หกไร่สามงานสี่สิบหกตารางค่ะ
หก เป็นศูนย์อาหารใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าโอ้โหแล้วอ่าฝั่งนี้ก็คือยังยังเขาทำธุรกิจอยู่ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คุณอ้อยเดี๋ยวพาดูข้างหน้านิดนึงดิฮะข้างหน้าก่อนถนนถนนใหญ่ก่อนนิดนึงคุณอ้อยครับ
ได้ได้ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าเราอยู่เขาเรียกว่าสี่แยกม่วงค่อมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
สี่แยกม่วงค่อมไปทางไหนครับเนี่ยครับ
อ่า ไปทางซ้ายค่ะ
ไกลไหมฮะจากนี้ไป
ประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ
ห้าร้อยเมตร
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูถนนกันนิดนึงอันนี้เขาเรียกว่าหมายเลขยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพชรบูรณ์หล่มสัก
หรือภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าสระบุรีหล่มสัก
หล่มสักค่ะ
อ่านี่เป็นถนนที่ค่อนข้างจะสี่เลนเลยนะครับตรงนี้ไปที่เขาเรียกว่าแยกผู้แคใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แยกพุแคสระบุรีค่ะ
สี่ สี่แยกซอยสิบสอง แยกผู้แค
ค่ะ ค่ะ
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเนาะก็ไปสระบุรี
เลี้ยวซ้ายเข้าสระบุรีค่ะ
อ่าเลี้ยวขวาก็ไปอ่าอะไรลพบุรี
อ่าลพบุรีค่ะ ค่ะ
จากนี้ไปกรุงเทพประมาณร้อยกว่ากิโล
ค่ะ
อ่าโอ้โหรถเยอะมากเลยขอดูสี่แยกม่วงค่อมหน่อยดิครับ
เนี่ยค่ะ เห็นป้ายสีเขียวๆค่ะมองเห็น
จากนี้ไปประมาณสัก กิโลกว่า
ยูเทิร์น ยูเทิร์นหนึ่งอะค่ะ ยูเทิร์นเดียว
ยูโทนหนึ่งอ๋อนี่ถ้าเลยใครใครเคยเห็นเนี่ยนะฮะครัวรสนิยมอ่าแต่ครัวรสนิยมนี่เป็นของของใคร
ค่ะ ตรงยูเทิร์นพอดีค่ะ ของอาค่ะ ของอา
ของอาแปลงนี้ไม่เกี่ยวนะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
เราไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวแปลงนี้เราจะไปดูศูนย์อาหารที่คุณอ้อยจะนำเสนอขายอยู่
ค่ะ
อ่ะคุณอ้อยเดี๋ยวไปดูเดินไปคุยกันไปเนาะ
ได้ค่ะ
แปลงนี้ติดถนนเนี่ยประมาณร้อยเมตรได้ไหม
ได้ค่ะ อยู่ประมาณร้อยเมตรค่ะ
เนี่ย นะครับ
ค่ะ
หลังเสาไฟมานี่มีหลักด้วยใช่ไหมครับ
มีหลักค่ะ มีหลัก
ตรงไหนครับคุณอ้อยครับ
หลักจะอยู่แนวสายสีเขียวค่ะ
อ่านี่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 เดี๋ยวราคาราคาอะไรเราก็คุยกัน
ค่ะ ค่ะ
จากหลักเนี้ย ตรงไปสุดเลยนะครับ
สุดเลยค่ะ ถึงต้นมะม่วงสุดท้ายเลยค่ะ
อ่า ร้อยกว่าเมตร
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปลึกๆนี่ก็ร้อยกว่าเมตร
ค่ะ
ไปคุณอ้อยเดี๋ยวพาไปพาเดินพาผมเดินชมหน่อย ศูนย์อาหารครัวไซงามอันนี้นี่เป็นชื่อใครครับเนี่ยคุณอ้อยครับ
เราจะไป อ่า เป็นชื่อของหมู่บ้านดังเดิมของพ่อค่ะ
ของคุณพ่อ
ค่ะ
อ่ะอันเนี้ยก็คือข้างหน้านี่คือลานจอดรถหมดเลย
ลานจอดรถค่ะ
อ่า แล้วข้างในนี่มีอะไรบ้างครับ
ในนี้ก็จะมี อ่า เป็นห้อง ตรงที่ขายอาหาร จะเป็นมาด
เดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่า
ห้องหนึ่ง ได้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นที่พักด้วย
ที่พักค่ะ
อ่ามีที่พักมีศูนย์อาหารมีร้านหมูกระทะ ข้างหลังเป็นสวน
ค่ะ
ข้างหน้าเป็นลานจอดรถนะครับแล้วก็ตรงนู้นก็คือเป็นห้องพักห้องเช่าด้วย
ห้องพักห้องเช่าค่ะ
อ่าคุณอ้อยขายทำไมครับเนี่ยคุณพ่อขายทำไม
อ่า ก็ดำเนินต่อไม่ไหวค่ะ คุณพ่อป่วยอะค่ะ
คุณพ่อป่วย
ค่ะ
อันนี้สร้างปีอะไรครับ
ประมาณ ห้าสอง อะค่ะ
ห้าสอง
ค่ะ
อ่าคุณอ้อยนี่ได้ข่าวว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยใช่ไหม
อ๋อ ใช่ค่ะ
คุณผู้ใหญ่บ้านด้วย
<chuckles> ค่ะ
อ่าคุณพ่อนี่อ่าเป็นนายกอบต
ค่ะ
เพิ่งเพิ่งหมดวาระเมื่อตอนต้นปีนี่เอง
ใช่ค่ะ
ชื่อนายกอะไรครับ
อ่า มะนมค่ะ มะ
อะไรนะฮะ
มะนมค่ะ
มนมอ่าเรียกว่านายกมนมแล้วกันเนาะ
ค่ะ
อ่านี่พื้นที่โล่งๆนี่ทั้งหมด อันนี้คือคุณอ้อยพาแวะตรงนี้หน่อย
ได้ค่ะ
ก็คือที่พักตรงนี้แต่เราไม่เข้าไปข้างในนะครับ
ค่ะ
ข้างในนี้ไอ้ตรงนี้เป็นอะไร
อ่า เป็นที่พักที่พ่อพักอยู่ค่ะ ตอนนี้ สองห้อง
อ๋อคุณพ่อพักอยู่นี่ด้วย
ค่ะ
สองห้อง
ค่ะ
แล้วตรงนี้เป็นที่ประกอบอาหาร
ประกอบอาหารค่ะ
หัวใจหลักนี่ผมอยากให้ดูตรงนี้ไอ้ที่
อ่า ได้ค่ะ ใน
ที่อ่าที่ที่เขาเรียกอะไรที่ทำอาหาร
ที่ทำอาหารค่ะ
สร้างในปีห้าสองใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วคุณพ่อป่วยในปีอะไร
ก็ประมาณปี ห้าเจ็ด อะค่ะ
ห้าเจ็ด
ค่ะ
ทำธุรกิจอยู่ห้าปี
ค่ะ
จากห้าเจ็ดเนี่ยไม่ได้ขายเลยใช่ไหมครับ
ก็ใช่ค่ะ
หยุดเลย
หยุดเลยค่ะ
แล้วได้ข่าวว่าตรงนี้เป็นลักษณะคือทำเองในครอบครัว
ใช่ค่ะ ทำเอง
ไม่ได้ให้ใครเช่า
ไม่ได้ให้ใครเช่าค่ะ ช่วยกันเองภายในครอบครัวค่ะ
อ่า ช่วยกันเองหมดเลยป้าคุณคุณอ้อยพาดูข้างในนิดนึง
ค่ะ
เดี๋ยวต้องขอเบอร์คุณอ้อยแล้วก็ค่อยบอกราคานะครับ ที่แถวเนี้ยถ้าเป็นที่นาสมัยก่อนเนี่ย ได้ข่าวว่าต่ำกว่าถนน สองถึงสาม เมตรเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ประมาณ สี่ เมตร โดยเฉลี่ยค่ะ
สี่เมตร
ค่ะ
นี่นี่นี่ที่เราจะขายทั้งหมดโอ้โหอันนี้ถ้าเกิดปั๊มน้ำมันขนาดใหญ่เนาะคุณอ้อยเนาะ
ค่ะ
เลยไปเนี่ยมีปั๊มปตทบ้างไหมเนี่ย
มีปตท.ก่อนถึงลำนารายณ์ค่ะ
จะประมาณกี่กิโล
ก็จากนี่ก็ประมาณ ยี่สิบห้า ได้มั้งคะ ประมาณยี่สิบถึง
ยี่
ยี่สิบห้า
ยี่สิบกว่ากิโล
ค่ะ
แล้วย้อนขึ้นไปนี่มีปตทไหมฮะ
มีตรงซอย สิบสอง อะค่ะ
ยี่สิบกิโลโอ้โหอันนี้ผมพูดชี้โพงให้กระลอกเลยนะถ้าเกิดมีปั๊มใหญ่ๆมานี่มาเปิดตรงนี้เหมาะเลยกับพื้นที่หกไร่สามงาน
ค่ะ
ตอนนั้นนะเนี่ยผมเล่าให้ฟังก่อนเอาถามคุณอ้อยตรงๆก่อนตรงนี้ขายเท่าไหร่
อ่า สี่สิบสอง สี่สิบสอง ล้านค่ะ
สี่สิบสองล้านเฉลี่ยเมื่อกี้ผมกดเครื่องคิดเลขมาเนี่ยไร่หนึ่งก็ประมาณหกล้านกว่า
ค่ะ ค่ะ
มันมีที่มาที่ไปไหมทำไมถึงต้องหกล้าน
อ๋อ ก็ตอนแรกเลยเป็นพื้นนานะคะ เป็นพื้นนาแล้วถม
ตอนนี้เท่าถนนแล้วนะ
ใช่ค่ะสูงกว่าถนนค่ะ
สูงกว่าถนนอีก อ่าสูงกว่า
ค่ะ
เมื่อก่อนถมเนี่ยหลายล้านเลยดิ
ใช่ค่ะก็คือดินก็ต้องซื้อทุกอย่าง
อ่าฮะ อ่า
ซื้อจัดการถมหมด
แล้วผมหาข้อมูลมาแถวนี้เขาขายกันเกือบเกือบสองล้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่เปล่าที่นานะ
ประมาณที่เปล่าค่ะ ที่นา
เกือบสองล้านแล้วเกือบสองล้านเนี่ยเอ่อยังไม่ได้ถมด้วย
ค่ะ
ตอนนั้นคุณพ่อก็มาถม
ค่ะ
มาถมเสร็จปุ๊บแล้วก็ปลูกสร้างทั้งหมด ปลูกสร้างนี่กับผมก็เป็นสิบสิบหลักสิบล้านนะ
ก็โดยประมาณนะคะ
ก็พอสมควรอยู่เนาะ
ค่ะ <chuckles>
แล้วจะมีร้านนี่อีกอะร้านนี้ก็หมดไม่ใช่น้อยนะอ่าเห็นว่าหม้อแปลงนั้นก็นำเข้าเองเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ขยายออกมาเองค่ะ
ขยายเขตเองเลย
ขยายเขตออกมาเองค่ะ
อ่ามาเลยมาที่มาที่ไปเดี๋ยวผมจะให้เบอร์คุณอ้อยไว้กับไอ้พื้นที่เนี้ยหกไร่สามงานสี่สิบหก
สี่สิบหกตารางอะ
อ่าสี่สิบสองล้านอ่า
ค่ะ
ราคานี้เป็นราคาคุณอ้อยเลยนะ
ค่ะ
ราคาคุณพ่อเลยนะ
ค่ะ
ผมไม่ได้บวกนะ
คุณพ่อค่ะ
เดี๋ยวจะเข้าใจ
<chuckles> ราคาพ่อค่ะ <laughs>
จะเข้าใจว่าสามสิบล้านแล้วผมมาบวกราคาคุณอ้อยกับคุณคุณพ่อทั้งหมดเลย
ค่ะ
วันนี้คุณพ่อเขาอยู่ด้วย
อ่า
เมื่อกี้นั่งคุยกับผมอยู่นานเหมือนกัน
นั่งนั่ง ค่ะ
อ่าคุณ
สงสัยไม่ไหว
<laughs> แล้วเมื่อวานก็ได้ข่าวว่าล้มอีก
<chuckles> ค่ะ
ลื่น
ล้ม
อ่าอายุเท่าไหร่แล้วคุณพ่อตอนนี้ฮะ
อ่า เจ็ดสิบหก ค่ะ
เจ็ดสิบหกแต่ยังเดินได้นะ
ค่ะ ค่ะ
เดินได้แข็งแรง
แข็งแรงค่ะ
ถ้าใครมาดูที่นี่มาคุยกับคุณพ่อได้เลยอ่าเดี๋ยวขอดูข้างในนิดนึงอ้อยครับ
ได้ค่ะ
ว่าเป็นยังไงบ้างอะนะเนี่ยที่ผมบอกนะฮะว่าติดถนนอันเนี้ยสองเสาไฟยุ่นยันยันเลยมะม่วงหน่อยหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่า
สื่อ ใช่แนวมะม่วง
ดูรถเอาละกันนะครับมาทำธุรกิจได้นะฮะเนี่ยมาทำธุรกิจมาทำอะไรได้อีกเยอะเลยนะครับอ่าอันเนี้ยที่ผมถามเมื่อกี้ร้านรถอะไรนะ
รสนิยมค่ะ
รถนิยมเป็นของใครครับ
ของอาค่ะ ของอา
ตอนนี้เขายังทำธุรกิจอยู่
ทำอยู่ค่ะ
อ่าก็จะมีรถมาเรื่อยๆ
ค่ะ
อ่ามีรถมาลงมีอะไรมาลงขายเขาเป็นร้านอาหารเหรอฮะ
ลด ลง อาหารค่ะ ร้านอาหาร
อ่า
ร้านอาหาร ร้านกาแฟค่ะ
ครับ
คนเยอะค่ะ
อันนี้เมื่อกี้ผมนับได้ห้าช่องใช่ไหม
ค่ะ ประมาณ
อันนี้เมื่อก่อนคือเป็นอะไรร้านอาหารที่
อ่าร้านอาหารแล้วเป็นห้องแอร์ค่ะ
ห้องแอร์
ค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่ขายแล้วก็มาร์ทค่ะ
ที่ขาย แล้วก็มินิมาร์ท
ค่ะ แล้วก็ห้องน้ำ
อ่า ข้างตรงไหนที่คุณอ้อยบอกมีห้องอีกสองห้อง
อ่า ที่มีห้อง สอง ห้องก็คือ ข้าง ข้างในค่ะ ในใน
ข้างในนี่คือที่พักเหรอฮะ
ค่ะ ค่ะ มี มีที่พักอยู่เป็น
อ๋อ
สอง ห้องค่ะ หลังที่ขายของอะค่ะ
ครับคือเป็นห้องพักสามารถนอนพักได้เลย
นอนพักได้ค่ะ
อ่าไปคุณอ้อยเราเดินกันไปอีกเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
คือมันไม่มีอะไรให้ดู
มันไม่มีอะไรให้
ถ้าเกิดซื้อ
<chuckles>
ซื้อนี่ของจะแถมอะไรบ้างนี่ให้มาคุยกับคุณอ้อยเลย
ค่ะ
คุณอ้อยขอรบกวนขอเบอร์นิดนึงคือเบอร์อะไรครับ
ค่ะ ศูนย์แปดศูนย์ ค่ะ
ครับ
สองสามเก้าห้าหกสองสอง
ครับ
ค่ะ
อีกสักรอบช้าๆครับ
ศูนย์แปดศูนย์สองสามเก้า
ครับ
ห้าหกสองสอง
ครับถ้าคนจะชมนี่นัดได้ชมได้ทุกวันไหม
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าแต่นี่ผมพูดพูดดักคอก่อนนะขออนุญาตว่านายหน้าไม่ต้องติดต่อมาผมพูดก่อนเพราะไม่งั้นจะโอ้โหรบกวนกันเยอะมากเลยนะฮะก็คืออันนี้ผมทำการตลาดให้เรียบร้อยแล้วนะครับนะมัน
<chuckles> ค่ะ
ไม่ใช่หรอกไม่ไม่ได้ห่วงก้างอะไรหรอกคือบางทีนายหน้าเนี่ยเขาไปกันหลายอย่างไงผมเลยต้องบอกไว้ก่อนนะครับ
<chuckles>
อ่ะตรงนู้นที่ที่เขาเช่า
อ่า เป็นห้องเช่าค่ะ มี
อ่าเดี๋ยวเราเดินไปชมกันไปนะครับผมไม่น่าเชื่อนะตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนี้ไม่ได้ประกอบธุรกิจไม่ได้ประกอบกิจการมันยังไม่โทรมเลยนะครับและอันนี้อะไรครับคุณอ้อยครับ
อันไหนคะ อันนี้เป็นร้านหมูกระทะค่ะ
หมูกระทะ
ค่ะ
บ้านหมู
ครัวไทรงาม
แอด ครัวไซงาม
ค่ะ
อันนี้ก็หยุดแล้วเหมือนกัน
หยุดแล้วค่ะ
อ่าหยุดเพราะอะไรครับ
ของ อันนี้เป็นของพี่สาวมาทำตอนช่วงพ่อหยุดก็เลยหยุดไปด้วยกันเลย
คือง่ายๆเลยพอคุณพ่อล้ม
ค่ะ
ล้มเสร็จปุ๊บแกก็ไม่ค่อยสบายแต่ก็ยังเดินเหินปกติ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เพิ่งหมดวาระใช่ไหม
ค่ะ
การเป็นนายกเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
ก็คือสามารถดำเนินการ ดำเนินงานได้หมดทุกอย่างค่ะ
อ่ามันแต่บริหารไม่ไหว
แต่ ค่ะ
อ่าก็เลยขายเลยต้องบอกที่มาที่ไปให้ชัดนะครับ
ค่ะ
ข้างหลังนี่คือห้องน้ำ
ห้องน้ำค่ะ
อ่าห้องน้ำมีชายมีหญิงเหมือนปั๊มทุกอย่างเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วอันนู้นคือที่เช่าใช่ไหมครับ
ห้องเช่าค่ะ
อ่ะไปเราเดินไปดูกันนิดนึงนะครับ อ่าเบอร์คุณอ้อยผมก็ให้แล้วนะครับพื้นที่ก็บอกไปแล้วราคาก็บอกไปแล้วราคาลงได้ไหมหรือให้มาคุยที่นี่
อ่า ก็มา มาดูสถานที่กันก่อนดีกว่าไหมคะ
อ่ามาคุยกันก่อนดีกว่าครับ
ค่ะมาคุยกันค่ะ
คุณอ้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดินตรงนี้ดีกว่าไม่ใช่หรอกหมามันจะเห่า
ค่ะหมาอ๋อ หมาเห่า
มีกี่ห้องครับเนี่ยครับ
อ่า ห้า ห้องค่ะ
เต็มทุกห้องไหม
เต็มค่ะ เต็มค่ะ
ราคาเท่าไหร่บ้าง
ก็จะมีห้องแอร์ สอง ห้องอยู่ที่ สามพันห้า
อ่า
อ่า ห้องปกติก็ห้องละ สามพัน ค่ะอีกสาม
เต็ม
ห้องเต็มหมดค่ะ
มีคนเช่าอยู่แล้ว
เช่าหมดอยู่แล้วค่ะ
อ่า เขตเราสุดนู่นใช่ไหมสุดมะม่วง
ใช่ค่ะมะม่วงค่ะกล้วยค่ะ
อ่าฮะ กล้วยนี่คืออยู่เขตเราอยู่
อยู่ ยังอยู่เขตเราค่ะ
ครับก็อย่างที่บอกประมาณร้อยเมตรอ่านี่ให้ดูพื้นที่ทั้งหมด จริงๆนะคุณคุณอ้อยถ้าเกิดมีคนเนี่ยพอมีทุนหน่อยเนาะแล้วก็มาประกอบธุรกิจเนี่ยสามารถไปได้สวย
ค่ะ
ทำไมคุณอ้อยถึงว่ามาคนที่มาแล้วเนี่ยมาทำต่อจะไปได้เพราะอะไร
ก็ อ่า ตรงนี้ก็เหมาะสำหรับดำเนินธุรกิจที่คนสำหรับทำธุรกิจจริงๆอะค่ะ
เพราะรถมันผ่านเยอะ
ค่ะ รถผ่านเยอะค่ะ
แล้วมันไม่ใช่เส้นหลักมากหมายเลขสิบเอ็ดคือมันจะถึงสี่แยกม่วงค่อมละ
ค่ะ
คนรถ
คือออกได้หมดค่ะ ทิศเหนือทิศใต้
สี่แยกนี้ไปทางไหนบ้าง
คือ สี่แยกก็คือถ้าเกิดไปซ้ายก็ไปโคกสำโรง
โคกสำโรงลพบุรี
ค่ะ ไปขวาก็ไปท่าหลวงออกด่านขุนทด
นครด่านขุนทดโคราช
โคราชค่ะ
ตรงไปละฮะ
ตรงไปก็เพชรบูรณ์ค่ะ
เพชรบูรณ์ชัยบาดาลลำนาลายเพชรบูรณ์สี่ห้าจังหวัดเลย
ลำนารายณ์ชัยบาดาลค่ะ ค่ะ
อ่าเนี่ยเนี่ยมันหน่อยเดียวนะครับเพราะฉะนั้นต้องหาข้อมูลเอ๊ะอย่างนี้เราจับ Google Map มันขึ้นไหม
ขึ้นค่ะ
พิมพ์คำว่าอะไรครับ
อ่า ก็ถ้าเกิดพิมพ์ของไทรงามตอนนี้น่าจะยังขึ้นอยู่ค่ะ
ร้านอาหารไทรงาม
ค่ะ
ตำบลอะไรนะฮะ
เขาแหลมค่ะ
ตำบลเขาแหลม
ค่ะ
อำเภอชัยบาดาล
ชัยบาดาล
จังหวัดลพบุรี
ค่ะ
อ่าน่าจะขึ้นนะครับ
ค่ะ
นี่บรรยากาศนะครับ ถ้าผมนับส่วนส่วนอาคารนะก็จะมีที่พักอยู่ห้าห้องนะครับมีอ่าร้านหมูกระทะเป็นสองชั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ของฉัน
ฮะ แล้วข้างหลังเป็นห้องน้ำ
ค่ะ
เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ ศูนย์อาหาร
ศูนย์อาหาร
ศูนย์อาหารข้างในนี่มีห้าล็อกนะครับแล้วก็มีโรงครัวแล้วก็มีที่พักของคุณพ่อสองห้องอ่านี่แล้วก็มีลานจอดรถอ่าข้างหลังนั้นเป็นอะไรครับคุณอ้อย
ใช่ค่ะ เป็นสวนค่ะ
พาเดินชมหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะคุณคุณคุณอ้อยนำเลยครับ
เราไปทางนี้กันดีกว่า
แล้วอย่างนี้คุณพ่อเขาขายแล้วเขาจะไปอยู่ไหน
เข้าไปอยู่ข้างในบ้านค่ะ ใน มี มีบ้านอีกหลังนึง แล้วก็มีมีไร่
อ๋อ
มีสวนอยู่
ครับ
ค่ะ แล้วก็เลี้ยงโคเนื้ออีก
อ่ะ
ค่ะ
แล้วทำไมคุณอ้อยถามตรงๆเลยถามแทนผู้ซื้อเลย
ค่ะ
ทำไมคุณอ้อยไม่เก็บไว้เอง
อ๋อ ก็ดำเนิน ดำเนินต่อไม่ไหวอะค่ะ
คุณอ้อยนี่ก็เป็นลูกสาว
ค่ะ
อ่า คือไม่ไหวเหมือนกันนะครับ
เพราะว่ามี มีธุรกิจของตัวเองอยู่แล้วด้วยอะค่ะก็เลย
อ่านี่คือเป็นที่มาที่ไปนะครับ ห้องน้ำยังไม่โทรมเลยนะ กี่กี่ห้องคุณอ้อยเคยรู้ไหม
อ่า ห้าห้องค่ะอย่างอย่างละห้าห้องค่ะ
ห้าห้อง ชายห้าหญิงห้าอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยให้เห็นสภาพทั้งหมดเลยแล้วข้างหลังนี่คืออะไรครับ
ค่ะ ข้าง ข้างหลังไหนคะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะ
สวนค่ะ เป็นสวนของแม่
อ๋อแม่คุณแม่ปลูก
ค่ะแม่ปลูกสวนไว้เต็มเลยค่ะ
อ๋อ
ทั้งมะม่วง ทั้งกล้วย
รบกวนพาชมหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะมะม่วงเยอะมาก
โอ้ ละมุดข้างหน้านี่ก็เต็มเลยนะฮะ
<laughs>
เส้นข้างหน้าเนี่ยหลายคนจะงงผมพยายามจะย้ำว่าคำว่าหมายเลขยี่สิบเอ็ดคือสระบุรีหล่มสัก
ค่ะ
คุณอ้อยพอรู้จำพิกัดไหมเขาเรียกว่าอะไรนะหลักกิโลที่เท่าไหร่พอรู้ไหม
อ๋อไม่ไม่แน่ใจเลยค่ะ เพราะว่าหลักกิโล
เอาง่ายๆจากสี่แยกสองกิโลแล้วกัน
จากสี่แยก
อ่าสี่แยกม่วงค่อมย่นมานี้สองกิโล
มามา ไม่ถึงค่ะ ประมาณห้าร้อยเมตร ไม่ถึงกิโลด้วยซ้ำค่ะ
ไม่ถึงกิโลด้วย
ค่ะ
อ๋อ
ยูเทิร์นหนึ่งอ่ะ ก็คือจากสี่แยกแล้วยูเทิร์นเลยอะค่ะ
อ่าข้างหน้าเรานี่ก็มียูเทิร์นนะ
ใช่ค่ะ ก็คือยูเทิร์นนี้เลยค่ะสี่แยกก็ยูเทิร์นเลย
อ่าข้างหน้าเราเนี่ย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 คือยูเทิร์นเลยนะครับตรงพอดีเลยนะครับ
ค่ะตรงยูเทิร์นพอดีเลยค่ะ
เข้าง่ายออกง่ายอ่า อันนี้คุณแม่เขาปลูกไว้หมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำจากให้ใครทำหรือทำเอง
ก็ทำเองทำกันเองหมดเลย
โห
ก็มาช่วยกัน ตอนแรกๆก็มาช่วยกันขุดมาอะไร ตอนหลังมาแม่อยู่ก็ไม่ได้ทำอะไรแล้ว ก็คือเขาก็ขยายของเขาเอง
คุณแม่อายุเยอะยังขอโทษครับ
เรื่อยๆ อ่า แม่ก็หกสิบห้าค่ะ
หกสิบห้าแต่เมื่อกี้คุณพ่อ
ค่ะ
เจ็ดสิบกว่า
เจ็ดสิบหกค่ะ
อ่าเจ็ดสิบหกโหยังแข็งแรงอยู่เลย
อันนี้เป็นสวนของเขาจะรกๆหน่อยนะคะ
อ่า
เพราะว่าก็ไม่ไหวแล้ว
คือง่ายส่วนที่ทำแล้วมีความสุขอ่ะ
<laughs> ค่ะ
อ่าตามตามร่างกายที่ตัวเองไหว
ข้างหลังก็เป็นปลา เป็นเป็นน้ำ
ท้ายท้ายนี่ต้นกระถินนี่คือเขตเรา เนี่ยเนี่ย
ต้น
ต้นไผ่
ต้นไผ่ค่ะแต่ออกออกไปอีกค่ะ
อ่าหลัง
ออกจากรั้วไปต้นมะขามเทศเลยค่ะ
อ่าอ่าเนี่ยฮะนี่ก็คือส่วนใหญ่คุณแม่เขาจะปลูกกล้วยนะครับ
ค่ะ ข้างหน้าก็จะเป็นมะม่วง แซมมะม่วง แซมกล้วย
โอ้อย่างนี้ผมมองว่านอกจากว่าทำธุรกิจแล้วเนี่ยข้างหลังเนี่ยคนคนมีเงินหน่อยเนาะมาปลูกบ้านหลังใหญ่ๆเนาะ
คือแซมทั้งหมดค่ะ ค่ะคือทั้งหลังจะเป็นสวนมะม่วงค่ะ
อ่าเนี่ยมะม่วงกล้วยมะขาม
แล้วก็ไผ่เป็นไผ่หวานไผ่ไผ่ใหญ่อะเขาเรียกไผ่
อ่าเนี่ยฮะ เยอะสุดคือกล้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะกล้วยค่ะ
หมดเลย
ทั้งหมดค่ะ
แต่ที่นี่ที่มันรกเนี่ยมันเป็น
ก็คือฝนตกด้วยอะไรด้วย
ธรรมดาของฤดูฝนเนาะอ่าเนี่ยเนี่ย ผมมองว่าครึ่งครึ่งอ่ะ ครึ่งหน้าก็คือ เป็นร้านอาหาร
ค่ะ
ครึ่งหลังนี่ทำสวน
ค่ะ
โอ้อย่างนี้เราเชียร์เนาะถ้าปั๊มสมมติเนาะเราคุยเล่นๆเนาะเขาจะว่าเราหรือเปล่าไม่รู้ถ้าปั๊มปตทมาลงอะเนาะ ผมว่า
<laughs>
<laughs> เข้าทางเลยนะครับ
ก็ได้อยู่เนี่ยค่ะ จะเห็นเป็นแนว ไผ่นะคะ
อ่าเป็นแนวตรงนั้นนะครับ
ค่ะข้างหลังก็เป็นถนนของชลประทานวิ่งผ่าน
อ๋อ
ข้างหลังก็จะเป็นน้ำชลประทานที่ปล่อยออกมา
เราเดินไปเห็นไหมเนี่ยฮะ
ได้ค่ะเห็นค่ะ
เอาซะหน่อยครับ ข้างหน้ามันไม่มีอะไรไงฮะ
ระวังหน่อยระวังหน่อยค่ะ เพราะมันล้ม
ไม่เป็นไรครับตามตามไม่มีงูแปลว่าใช้ได้
ข้างหน้าไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีค่ะ
น้ำเคยท่วมไหมครับเนี่ยฮะ
ไม่ท่วมค่ะ อยู่ที่เขาแหลมไม่มีน้ำท่วมค่ะ
อ๋อไม่เคยมีประวัติ
ไม่มีประวัติค่ะ
คลองนี่ใช่ของเราไหม
ก็เนี่ย อันนี้เป็นคลองของชลประทาน
ของชลประทานแสดงว่าเสาไฟนี่คือเขตเรา
ค่ะ ค่ะ
น้ำมีตลอดไหมครับ
มีตลอดค่ะ มีปลาด้วย
อ๋ออ๋อข้างหลังนี่คลองมาเลาะเลยเหรอฮะ
ค่ะ
เลาะไปเรื่อยเลย
เลาะเลาะ
แล้วอันนี้เป็นถนน
ฝั่งฝั่งนู้นจะเป็นคลองปูนค่ะ ถนนของชลประทานค่ะ
อ๋อ แสดงว่าที่เราติดถนนสองด้านเหรอฮะ
ค่ะ ข้างหลังก็เป็นถนนของชลประทานค่ะ
อ๋อโอ้โหถือว่า
แล้วก็ฝั่งฝั่งที่เลยไปก็จะเป็นที่ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่เป็นประปาผิวดิน
ครับ
ค่ะ
อืม
กำลังดำเนินการอยู่
อ่ะโอเคใครได้ไปนี่ก็ถือว่าคุ้มค่าเลยคุณอ้อยเดี๋ยวรบกวนเดินไปข้างหน้ากันอีกนิดนึงผมอยากจะเน้นข้างหน้ามากกว่าเพราะว่า
ได้ค่ะ ข้างหลังจะ <laughs>
คนจะซื้อ คือข้างหลังไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวกับรกนะแต่หมายความว่าคนเขาจะซื้อเนี่ยเขาต้องชอบที่ติดถนนมากกว่า
ค่ะ
เพราะข้างหลังนี่เราก็รู้กันอยู่มันเป็นเป็นอย่างนี้นะครับ
อันนี้ประปาก็ขึ้น
อ๋อของเราเนาะ
ค่ะ
อ่านี่ของเราเอาไว้ให้กับคนที่เขามาเช่าได้ได้ได้เก็บน้ำกัน แถวนี้มันเป็นอะไรคุณคุณอ้อยประปาเป็นอะไร หมู่บ้านหรือเทศ
อันนี้อันนี้ของพ่อจะเจาะเองค่ะทำเองไม่ได้รวมของประปาหมู่บ้านค่ะ
เจาะ แล้วเรา เราได้ใช้ประปาหมู่บ้านไหม
ไม่ได้ใช้ค่ะ
ทำของเราเองมีของเราเอง
ค่ะ
อ่าอันนั้นก็ถือว่าโอเค
ถ้าเกิดจะใช้ประปาก็ได้ค่ะ เพราะว่าหมู่บ้านเขาก็เดินเดินมาอยู่แล้วค่ะ
ครับ
แต่เราไม่ได้ใช้
จากนี้ไปบริษัทสหฟาร์มไกลไหม
ไม่ไกลค่ะ
เขาเรียกสหฟาร์มอะไรครับ
บริษัทสหฟาร์มเลยค่ะ
สาขาอะไรนะฮะชัยบาดาล
ใช่อ่าใช่ม่วงค่อมค่ะชัยบาดาลม่วงค่อม
อ๋อ สหฟาร์มม่วงค่อมอ่าผมเชื่อว่าหลายคนคงเคยผ่านที่มีซุ้มใหญ่ๆมีไก่ข้างหน้านะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่านี่ครับ อย่างนี้เรามาทำหอพักก็ได้นะเนี่ย คนมีเงินเพิ่มมาทำมูลค่าเพิ่มนะครับ
ตอนแรกเลยพ่อจะขึ้นห้องพัก แต่ว่าก็ไม่ไหว
อ่า บริหารไม่ไหว
ค่ะ
อ่า
แล้วใจก็คืออยากจะเข้าไปพักในบ้าน
ด้วยอายุที่คนเนาะคนเราพออายุเยอะแล้วก็อยากพักผ่อนนะครับ
ก็คืออยู่นี่ก็อยู่สองคนนะคะ
ครับ อ๋อนี่ร้านหมูกระทะนี่ขึ้นตรงนี้
ค่ะ
อ่า ถ้าคุณอ้อยรบกวนไปข้างหน้านิดนึงตรงถนนใหญ่นะฮะ
ได้
บอกขายมานานหรือยังครับเนี่ยครับ
ก็บอกมาได้สัก สามสี่เดือนแล้วค่ะ
สามสี่เดือนแล้วนะครับ แล้วนึกยังไงหลงกลมาให้ผมรีวิวให้
<laughs>
มั่นใจเหรอครับว่าจะขายได้
มั่นมั่นใจอยู่ค่ะ <laughs>
<laughs> ไม่หรอกแต่บางทีด้วยสภาวะเศรษฐกิจอะเนาะ
ค่ะ
หลายๆอย่างเราก็พยายามทำนำเสนอให้กับผู้ชมได้เห็นภาพนะครับ
ค่ะ
ผู้รถมาเรื่อยๆนะเนี่ย อันนี้เขามาทานอาหารเหรอฮะ
ค่ะ ทานอาหาร
ขับรถใครขับผ่านมาจะเห็นเลยนะคุณอ้อยเนาะศูนย์อาหารครัวไซงาม
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าจะเห็นชัดแจ๋วเลย เนี่ยที่ผมบอกมันมียูเทิร์น อ่ายูเทิร์นตรงกับทางออกของเรา โอ้ของเราสูงกว่าถนนอ่าถนนหลวงเยอะเหมือนกันนะเนี่ยฮะ
เยอะค่ะ เยอะอยู่ค่ะ เยอะอยู่
เส้นนี้เป็นอีกเส้นหนึ่งนะที่ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของรถเยอะนะครับเพราะว่าเขาไปเพชรบูรณ์ส่วนใหญ่ก็จะมาตรงนี้ตลอด
ช่วงเทศกาลจะรถติดตลอดค่ะ
ตรงนี้ติดไหม
ติดค่ะ จากไฟแดงยาวเลยค่ะ
ยาวเลย อ่าเนี่ยก็ลองดูแล้วกันเนาะคุณน้อยเนาะสำหรับใครที่เอาไปทำธุรกิจเอาไปทำเซเว่นเอาไปทำ ที่พักเอาไปทำปั๊มน้ำมันหรือไปทำอะไรก็ได้ที่มันก่อเกิดมูลค่า ผมรบกวนขอเบอร์คุณอ้อยสักรอบหนึ่ง
ค่ะ ศูนย์แปดศูนย์ค่ะ
ครับ
สองสามเก้า
ครับ
ห้าหกสองสองค่ะ
อ่าก็คือโทรหาคุณอ้อยได้ตลอดเลย
ได้ค่ะ
นะครับ เนี่ยรถจะมาตลอด
ค่ะ รถมาตลอดค่ะ
ก็ขออวยพรนะให้คุณอ้อยขายได้ไวๆนะครับ
ค่ะ
ขายได้เร็วๆนะคุณพ่อจะได้เข้าไปพักผ่อนนะครับปัจจุบันคุณพ่อก็พักอยู่ที่นี่แต่ผมอยากให้ว่าใครจะมาให้โทรหาคุณอ้อยก่อน
ค่ะ อยู่ที่นี่ ค่ะ
โทรนัดก่อน
ค่ะ
อ่าหรือไม่ขับผ่านเนี่ยแวะจอดดูได้
ได้ค่ะ
อ่าแต่จะเข้าไปดูยังไงนี่ขอให้โทรบอกก่อนเนาะ
ค่ะ
อ่ะโอเคขอเอาใจช่วยขอให้ขายได้ไวๆนะครับ
โอเค ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณอ้อยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมว่าจอดรถได้หลายร้อยคัน
ค่ะ เพราะตอนนั้นรถทัวร์จอดตลอดค่ะ
ลงตลอดเลย
ค่ะ
อ่ะผมมองแล้วพื้นที่ทำเลมันโอเคแล้วล่ะเหลือแค่การบริหารอย่างเดียวละ
พอดึงรถทัวร์ลง ค่ะ
อ่ะเอาใจช่วยครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ